Wedge Giant Lock นะครับมี ห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก ห้าสิบแปด หกสิบ รุ่นฉลองครบรอบ ห้า ปีของ Giant Lock Golf ไม้กอล์ฟของคนไทยนะครับสั่งจอดจอดสั่งถอยถอยราคา สี่พันห้าร้อย บาท ซื้อ หนึ่ง อันแถมฟรี หนึ่ง อัน ในขณะเดียวกันครับมันมี บี เอส ที Blue Sky Tiger พี่ชายของมันเป็นเหล็ก forged ฮะเป็นการ forged ขึ้นรูปรอครับหน้าตารอเลยครับมีตั้งแต่ ห้าสิบถึงหกสิบ องศาเช่นกัน อันละ ห้าพันแปดร้อย บาท ฝากเพื่อนๆพี่ๆไว้ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนกำลังจะหาอยู่ไอจิฝากขอความเมตตาครับมาใช้ wedge Giant Lock หรือว่า Blue Sky Tiger ครับ Giant Lock สี่พันห้าร้อย บาท ซื้อ หนึ่ง อันแถมฟรี หนึ่ง อัน แต่ในขณะเดียวกันนั้น wedge บี เอส ที Blue Sky Tiger อันละ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับเอาละครับที่ผ่านมานะครับนักกอล์ฟเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเราเล่นกอล์ฟกันมานะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในโลกนี้นะครับมาจาก นักกอล์ฟที่หัดเล่นกันพูดง่ายๆไม่ได้มาจาก perfect เออไม่ได้มาจาก perfect swing พอไม่ได้มาจาก perfect swing เสร็จปุ๊บนะครับมันทำให้เราเนี่ยหาแหล่งข้อมูลในการแก้ไม่ได้ หรือหาแหล่งข้อมูลในการแก้ลำบากเพราะอะไรฮะเพราะส่วนใหญ่แหล่งข้อมูลต่างๆที่เราได้ศึกษาหรือหารือแล้วนั้นมันเป็นแหล่งข้อมูลเดียวนะครับหรือแหล่งข้อมูลแบบเดียวที่เราแก้ไม่ได้ปุ๊บแบบที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเราไม่สามารถที่จะไปได้อีกต่อไปดังนั้นมาดูครับว่าอย่างที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวไอ้จิ๋วเล่าให้ฟังว่าอย่างที่หนึ่งเนี่ยมันมีอะไรนะครับจนไปถึง สี่สิบ ห้าสิบ อย่างไปเลยนะครับว่าอาการสไลด์มันมีอะไรบ้างสำหรับคนที่ไม่ได้มาจาก perfect swing อย่างที่หนึ่งก่อนเลยครับก็คือว่าอาการเนี่ยนะครับก็คือพูดง่ายว่าอาการล็อกลำตัวงั้นล็อกลำตัวยังไงมาดูกันครับล็อกลำตัวเนี่ยเวลาที่เราขึ้น backswing ขึ้นไปแล้วพอ downswing ลงมาเนี่ยนะครับสังเกตให้ดีนะครับว่าพอ downswing ปุ๊บลำตัวมันไม่หมุนตามไปพอลำตัวไม่หมุนตามไปเสร็จปุ๊บเป็นไงฮะศอกซ้ายศอกซ้ายมันจะงอเห็นไหมพอศอกซ้ายมันงอปุ๊บเนี่ยงอทันทีเลยเห็นไหมพองอปุ๊บเนี่ยคืออาการศอกที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเขาเรียกว่า chicken wing หมดเนี่ยเมื่อศอกมาอยู่ข้างนอกนั้นวิธีการแก้แก้ยังไงเพราะอาการเนี่ยมันสามารถคือมันตีลงมาปุ๊บเนี่ยมันลำตัวมันล็อกปุ๊บศอกซ้ายปุ๊บดึงปุ๊บทันทีเห็นไหมฮะพอศอกซ้ายชักปุ๊บลูกสไลด์ทันทีนั้นแก้ยังไงแก้ให้หายล่ะแก้ในลักษณะไหนนั้นวิธีการแก้ง่ายๆไม่มีอะไรมากเวลาที่เรา impact ลงมานั้นให้เราหมุนลำตัวออกหาเป้าหมายให้เราหมุนลำตัวออกหาเป้าหมายให้เราหมุนลำตัวออกหาเป้าหมายเมื่อเราหมุนลำตัวออกหาเป้าหมายเห็นไหมฮะศอกงอไม่งอละเห็นไหมศอกอยู่ด้านในแล้วไม่ได้อยู่ด้านนอกละเห็นไหมฮะศอกอยู่ด้านในละไม่ได้อยู่ด้านนอกละดังนั้นก็คือว่าวิธีการแก้ในแบบที่หนึ่งก็คือ backswing ขึ้นไปพอ downswing ลงมาปุ๊บให้หมุนลำตัวออกหาเป้าหมายหมุนลำตัวออกหาเป้าหมายจากศอกซ้ายที่งอมันก็จะไม่งอแล้วเห็นไหมมันจะงอมันจะเข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะครับอาการสไลด์มันก็จะหายไปนะครับ impact ตั้งปุ๊บเห็นไหมฮะแล้วจะขึ้นมายืนจบสวิงได้เลยเห็นไหมฮะนี่ครับมันก็จะทำให้เราตีแล้วได้สวิงที่ดีแล้วก็แบบฉบับบ้านๆของเรานะครับ